เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ อยู่ในช่อง J CAR D วันนี้เอารถ7ที่นั่งสีสดใสนะคะ สวยๆที่พร้อมลั่นแล้วในถนนนะคะ วันนี้เอามาให้ชมนะคะกับ Isuzu Mu X ตัว 1.9 ดีเซลนะคะ ปี 2019 ราคาดีมากค่ะท่านผู้ชม ราคาไม่ถึง 800,000 นะคะ ราคาเนี่ยนะคะดูให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าแจ้งราคาและเลขไมล์คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ เป็น 1.9 ตัว d i o n i c นะคะ สวยๆ สภาพที่กริบๆเลยนะคะ ปี 2019 ราคาเพียง 779,000 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39% นะคะ ถ้าใครที่กำลังตามหารถครอบครัวประหยัดนะคะ แล้วก็ได้สีสวยขนาดนี้โทรหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ก็เป็นสีที่ไม่ได้มีเข้ามาบ่อย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็จะมีคนที่ชื่นชอบสีนี้มาพอสมควรนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางนะคะ เป็นรถหน่วยงานประจำตำแหน่งของผู้จัดการนะคะ บริษัทนะคะ หรือผู้จัดการโรงงานประมาณนี้เขาจะชอบใช้สีนี้กันนะคะ แต่ตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าเดิมแน่นอน แล้วก็พร้อมขับ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว มาดูตัวรถสวยๆกันนะคะ ในราคา 779,000 บาทนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ ดูได้เลยสี เหลี่ยมสันเนี่ยคมชัดสวยกริบนะคะ ไม่มีการเก็บงานสีเลยนะคะด้วยความสวยความสดความใหม่นะคะ แล้วประวัติศูนย์นะคะ ขึ้นห้างเช็คระยะตลอดนะ มีการดูแลบำรุงรักษาตลอดนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED โปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running เรียบร้อย แล้วตัว d i o n i c นี้นะคะทำให้ดูโดดเด่นสะดุดตาด้วยกระจังหน้าสีดำตัดกับสีโครเมียม ก็เลยทำให้ดู รถให้ดูโดดเด่นและสวยน่าใช้งานนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็น7ที่นั่งเป็นรถครอบครัวสไตล์ PPV ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ คู่แข่งกับ Fortuner เลยนะ รุ่นนี้ใครชอบก็ทักกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าดูแลเคสให้ดูแลเคสเอง เอาไปใช้สวยๆคุ้มๆนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมไม่มีชนแบบนี้เนาะดูแก็บด้านข้างดูได้เลย ไม่เห็นมีละอองสีการเก็บงานนะคะ ด้วยความใหม่นะคะ คิ้วซุ้มล้อสภาพเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยนะคะ ได้แม็กขอบ 18 นะคะ ล้อแม็กสี two-tone นะคะ เป็นลายของตัว d i o n i c เลยนะ แก็บด้านข้างหรือว่าตัวเบ้าโช้คเนี่ยรายละเอียดตัวรถเดิมมากๆ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะส่งมอบเนี่ยน้องก็จ๋าจะมีการนะคะทำความสะอาดสปาคลีนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องภาษีพรบเนี่ยน้องก็จ๋าทำให้ครบหมดเลยนะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม อยากเข้ามาดูตัวรถสวยๆนะคะ ติดต่อแล้วก็โทรสอบถามน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้โดยตรง เบอร์แท็บสีฟ้าๆให้ด้านล่างนะคะ แล้ว FC ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในแถวปริมณฑลเห็นคันนี้แล้วนะคะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามา แต่ว่าอ่ะดูรีวิวแล้วมันสวยเหมือนเดิมนะ เตรียมเอกสารรอที่บ้านเดี๋ยวน้องจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะไปหาถึงที่เลยไปอยู่ถึงเตียงหน้าบ้านเลยนะคะ FC นะเนี่ยไฟตัดหมอกกรอบโครเมียมเนี่ยรายละเอียดตัวรถต่างๆสวยเดิมหมดนะคะแกบข้างเนี่ยไม่มีอ้าไม่มีง้างเลยคิ้วซุ้มล้อก็ทำมาตกแต่งสีสวยงามคือด้วยตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำแล้วก็มาตัดกับตัวรถสีแดงก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะมากๆเลยนะคะได้ดิส4ล้อแล้วนะคะรุ่นนี้นะคะได้ดิส4ล้อแล้วก็ตัวล้อแม็กทั้ง4ล้อเนี่ยจ้าจ๋ารับประกันได้เลยว่าถ้ามาเห็นรถตัวจริงเนี่ยนะคะไม่มีรอยเบียดเลยนะคะล้อแม็กเนี่ย4ล้อไม่มีรอยเบียดเลยได้สกรู6รูแล้วก็ตัวดอกยางนี้ได้ยี่ห้อของ Bridgestone อย่างดีได้ยางปี 2023 ปีที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่27นะก็คือครบเลยดอกยางพร้อมๆดอกยางลึกๆเหลือๆนะคะคันนี้ใครสนใจโทรเข้ามานะคะแล้วก็แหลกหลังคานะคะเดี๋ยวจะจ๋าขึ้นให้ดูอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะถ้าใครจะเอาไปต่อนะคะในส่วนของ ใส่บาร์นะคะหรือว่าใส่แครี่บอยนะคะขนบรรทุกของได้เลย นะคะก็สมบูรณ์แบบนะคะหลังคาเมื่อกี้ปีนให้ดูก็สีสภาพสวยสดนะคะ กระจกสีเดียวกันกับตัวรถค่ะพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้างเรียบร้อยนะคะบันไดทางขึ้นทั้งหัวบันไดทั้งท้ายบันไดก็ไม่มีรอยแตกหักหรือชำรุดสูญหายตัวรถสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะตัวที่เปิดโครเมียมยังดูใหม่ดูกริบอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม ตัวนะคะ ตัว ฟิล์มนะคะติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะฟิล์มนะคะติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยบานแท้บานเดิมเลยนะคะจ้าจ๋าจะให้ดูรายละเอียดรอบนอกก่อนที่จะเข้าไปดูภายในตัวรถนะคะจะได้เห็นว่าคันนี้สวยสดน่าใช้งานขนาดไหนนะคะตัวรถเดิมจริงๆค่ะท่านผู้ชมนะคะเครื่อง 1.9 แต่ว่าแรงม้าเนี่ยได้150แรงม้าเลยนะคะในส่วนของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะ แก็บข้างนี่ไม่มีอ้าไม่มีง้างดูจากซีลยางได้เลยนะคะล้อแม็กด้านหลังเนี่ยแค่เดี๋ยวแค่หินออกให้ นี่นะสวยนะคะสวยๆเลย รถยังอยู่นะคะยังไม่ติดจองเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้าคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยแก็บข้างๆเนี่ยสวยนะคะ แก็บแท้แก็บเดิมนะคะสังเกตได้เลยว่าถ้าไม่ได้เก็บงานสีนะสีตรงนี้มันจะไม่เห็นรอยละอองสี สวยเดิมแล้วก็ฝาท้ายไฟท้าย ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิม ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะคะแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะแล้วก็กันชนเนี่ยก็เป็นสี two-tone สีดำตัดมา ลงตัวมากๆเลยใครชอบสีแดงรีบๆคว้าเลยนะคะตัวเลือกน้องก็จะมีให้แค่คันเดียวนะคะสำหรับสีแดงแต่ได้รถคุณภาพของแท้ของเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอนไอ้เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะตัดทิ้งได้เลยไม่มีแน่นอนเดี๋ยวน้องก็จ๋าจะพาไปดูในส่วนของตัว ด้านหลัง ยังเปิด แบบอัตโนมัติโอ้โหเปิดเข้ามาดูใหม่มาก กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ โหรายละเอียดตัวรถนะคะดูเลยนะคะดูเลย น็อตนะคะข้อเก็บสายไฟ ตัว น็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะสีเนี่ยสีเดิมๆเลยนะคะไม่มีละอองสีไม่มีรอยพ่นสีทับไม่มีรอยโป๊สีแน่นอน รายละเอียดตัวรถถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ มาเอาเลยนะคะในราคา 779,000 บาทนะ ตัวรถสวยเดิมคุณภาพพร้อมใช้นะคะเบาะหลังพับเก็บได้เหมือนเดิมสภาพตัวเบาะเนี่ยใช้งานง่ายนะ แม้กระทั่งบาร์พักแขนฝั่งขวานะคะ เบาะหลังเนี่ยยังไม่ชำรุดเลย ไฟส้มส่องแผนที่อ่ะ ส่องแสงสว่าง มับนี่ดู headroom นะคะดู headroom สดมาก ที่เก็บของเก็บสัมภาระก็สมบูรณ์แบบ นะคะ ก็ไม่แตกไม่ช้ำนะถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยให้ครบหมดนะคะนี่สีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่อยู่เลยนี่คือที่มาของคำว่ารถสวยเกรด A คัดคุณภาพเดิมโรงงาน นะคะฝาท้ายเนี่ยยังเป็นระบบแมนนวลอยู่นะคะ นี่ ท้ายไม่โดนแน่นอนเมื่อกี้ที่น้องอาจ๋าให้ดูรายละเอียดของตัวน็อตนะคะ ท้ายเดิมแน่นอนเนี่ยแก็บด้านข้างให้ดูฝั่งขวา ล้อ ถ่าย ไฟถอย นะคะไฟถอยก็ไม่ชำรุดนะคะโลโก้ มิวเอ็กซ์ สวยเดิมไม่มีรอยแกะออกหรือตอกใหม่นะนี่ สวยเดิมมากเนี่ยล้อแม็กซี่ล้อจ๋าให้ดูเลยนะไม่มีรอยเบียดเลยนะคะถือว่าสมบูรณ์แบบจริงๆคันนี้ ในความรู้สึกนะคะจ้าจ๋าว่าคันนี้ราคาถ้างวดผ่อน 14,000 บาทเนี่ยแล้วลูกค้าเอาไปใช้งานในการตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันนะจ้าจ๋าถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าค่างวดแผ่นผ่อนเนี่ยก็คือฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดผ่อนที่น้องจ๋าคำนวณคร่าวๆคือฟรีดาวน์นะคะ84 งวดแต่ถ้าใครอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แผงประตูด้วยความสดความใหม่นะคะ จ้าจ๋าเชื่อเลยว่าใครเห็นคันนี้ก็บอกว่าสวยนะคะนี่ดูจากความใหม่ความสวย ที่เปิดโครเมียมไม่มีถลอกเลยนะคะ ที่เปิดประตูแผงหนัง รู้สึกว่า <laughs> แทบจะไม่เห็นรอยใช้งานเลยนะคะรายละเอียดสีตัวรถเดิมๆเนียนๆเลย นี่แล้วก็เบาะนะคะ สมบูรณ์แบบมากตัวเบาะไม่มีชำรุดไม่มีช้ำ ที่พักแขนแน่นๆอยู่เลย นี่มีที่วางแก้วให้ด้วย นะคะ รายละเอียดเบาะเนี่ยสวยสมบูรณ์แบบมากนะคะแล้วมีที่ชาร์จไฟบ้านให้ถึง150 วัตต์นะคะ ไฟเนี่ยนะคะไฟส่องเนี่ยข้างในอ่ะ เดี๋ยวจ๋าให้ดูก่อนมีจอกลางด้วยนะคะถ้าเป็นหลังจากปี 20 ขึ้นมาไม่มีแล้วนะคะมีแค่ปี 2020 21 22 ก็ไม่ทำมาแล้ว นะคะ นี่ไฟให้สองฝั่งไฟส้มแต่ดูจากลักษณะ headroom นะคะช่องแอร์นะคะรายละเอียดต่างๆของตัวรถเนี่ยสวยเดิมมากๆนะคะสวยเดิมมาก สดนะคะสภาพสดนะคะ นี่ที่ชาร์จไฟบ้านถึง150 วัตต์เลย กระเป๋าจิงโจ้ไม่ชำรุดไม่แตกหักนะนี่ ตัวรถเดิมแล้วก็จะให้ดูนะคะนี่ รายละเอียดรถเนี่ยถือว่าสวยสด สวยสดจนแบบ ไม่รู้ว่าจะ present ยังไงดีแล้วนะคะเพราะว่าเดิมมากตัวน็อตมาแล้วกันนะคะตัวน็อตมองเห็นมืดนิดนึง เดี๋ยวให้ไปดูฝั่งซ้ายนะคะ ตัวน็อตเนี่ยเดิมนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนสภาพรถ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวจะอ้อมไปเปิดฝั่งโน้นให้ก่อน ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ถ้าอยากเข้ามาชมรถคันนี้ มาหาน้องจ้าจ๋าได้เลย รับรองเลยว่าถ้ามาดูรถกับน้องจ้าจ๋าแล้วรถไม่ตรงปกที่น้องจ๋ารีวิวนะด่าจ้าจ๋าได้เลยนะ แต่จ้าจ๋าเอาความสดใหม่เอาความสวยมานำเสนอมาส่งต่อมาส่งมอบ แล้วก็present รีวิวให้เห็นว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ ตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างคือกดติดตามไว้เลยจะได้เห็นใหม่สดตลอดแน่นอนนะคะ นี่เปิดประตูแล้วนะคะ กว้างนะคะ ภายในกว้าง นั่งไม่แออัดแน่นอนนะคะ ภายในกว้างมากๆนะคะ แผงประตูฝั่งซ้ายก็สมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคะมองเลยหาตำหนิแทบไม่มีเลยนะคะ ตัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนค่ะ ตัวน็อตนะคะ รายละเอียดเนี่ยสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่ครบอยู่เลยนะ สภาพสวยจริงๆแผงประตู นี่นะคะ สภาพเดิมสดมาก แผงประตูสวยสดมากนะคะ ไม่มีถลอกนะ นี่ ที่เก็บแก้วนงแก้วน้ำ รายละเอียดตัวน็อตเดิมหมดเลยค่ะ ช่องแอร์ดูกริบดูใหม่ เหมือนสภาพรถเนี่ยไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพรถที่เห็นเนี่ยก็คือไม่ช้ำเลย คู่มือการใช้งานนะคะสำเนาเนี่ยนะคะ ครบหมดนะช่องคอนโซลแอร์โซนคอนโซลเกียร์เนี่ย ดูกริบใหม่มากดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นรถมือสองนะคะ เนี่ยคอนโซลแอร์เนี่ยสภาพกริบเนียนมากค่ะท่านผู้ชม จอ navigator นะคะ มองกล้องถอยหลังแล้วก็บอกแผนที่แล้วเรียบร้อย อ่ะนี่ช่องแอร์สมบูรณ์แบบนะคะ ตัวเบาะลืมบอกไปว่าตัวเบาะเบาะหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะคะแปดทิศทางแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำแต่ยังไม่ได้เป็นเบาะคูแม็กนะนะยังไม่ได้เป็นเบาะคูแม็กค่ะนะอ่ะสวยมากนะคะ ใครสนใจรีบโทรหาน้องจ้าจ๋านะ ดูรายละเอียดแล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็น 1.9 เนาะแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า ถึงเขาจะเครื่องยนต์เล็กนะคะ แต่แรงม้าเขาเยอะนะคะอ่ะนี่น็อตกริบมากสวยมากตัวน็อตไม่มีแกะค่ะนะนี่ตัวเบาะสวยนะคะ พวงมาลัยสดใหม่กริบเนียน ที่เปิดน็อต auto stop มีแล้วเรียบร้อยนะคะสนใจรีบโทรเข้ามานะคะ ได้ความคุ้มค่ากับน้องกระจ่าเพชรยนต์แน่นอน เห็นแล้วอยากได้เลยใช่ไหมคะ สีแดง เห็นแล้วต้องมีคนอยากได้เลยนะคะ ลองปรึกษาภรรยานะคะ ปรึกษาสามีหรือจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ขับนะ เป็นสีที่โดดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะ ก็เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ สภาพเครื่องยนต์ดูไม่ยากนะคะ FC ก็จะมีในส่วนของฝาครอบเครื่องเนี่ยนะคะ ฝาครอบเครื่องเนี่ยเป็นของ Isuzu DDI นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีการถอดฝา ไม่มีการบูตเครื่องใหม่ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงเครื่องนะคะ เครื่องแท้ original เดิมทั้งหมด ดูจากความสดความใหม่ของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นี่แห้ง ไม่มีรอยสด ไม่มีรอยเยิ้ม รอยซึมของน้ำมันเครื่องนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยรู้สึกว่าจะเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ FC แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็ดูรถมือสองทุกวันดูไม่ยากค่ะ FC ดูแค่ตัวน็อตนี่ทราบเลย น็อตเนี่ยไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดนะ นี่คานหน้าเดิมนะคะ คานหน้าเดิมนี่นะคะ รายละเอียดเดิม นะคะ น็อตเดิม แผ่นเพจเดิมนะคะ อันนี้คานแท้คานเดิมนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเป็นคานพ่นสีใหม่หรือเปล่านะคะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นแบบนี้ original ซึ่งมาจากโรงงานแล้วจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะบอกว่าถ้าไม่สบายใจนะคะ เอาคันนี้ไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้เลย เพราะว่ารถหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีการเช็คระยะตรวจสอบนะคะ คุณภาพรถตลอดระยะ 10,000 โล 20,000 โลนะคะเขาเช็คตลอดเลยนะ แล้วก็ได้ตัวรถเดิมดูจากสีแต้ม mark ตัวรถดูน็อตนะคะ ตรงนี้ไม่สามารถโกหกกันได้นะคะ FC เดิมนะคะ ก็ปั๊ม ABS มีครบแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่น็อตฝากระโปรงชนวนกันความร้อนยังดูใหม่อยู่เลยนะ สติกเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิม ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดในราคา 779,000 บาท เอาเป็นว่าคันนี้ขายรายได้อยู่ที่ประมาณสัก 29,000 บาทนะคะ เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำแล้วได้รถ มิวเอ็กซ์ นะคะ 7 ที่นั่งสไตล์ PPV นะคะ เครื่อง 1.9 ตัว Dynamic เนาะตัวรองท็อปนะคะไปใช้เลยนะสนใจรีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะ น้องจ้าจ๋ารออยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีมาเอาตัวรถสวยๆ ไปไว้ใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมโทรเข้ามานะคะ ต่างจังหวัดน้องจ๋าดูแลให้นะคะ อยู่ในปริมณฑลโทรนัดเข้ามาเดี๋ยวน้องจ๋าตรวจสอบนะคะ ให้เลยนะคะ เชื่อมั่นจ้าจ๋าได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ